รู้ไหมถ้าเราดูแลกางเกงยีนไม่ดีครับยีนเนี่ยอาจจะพังแบบไม่รู้ตัวได้นะถ้าเราอยากจะให้ยีนอยู่กับเราไปนานๆครับผมสีไม่ซีดไม่มีกลิ่นอับคลิปนี้มีเคล็ดลับครับไป สวัสดีครับมาเจอกับไมค์ในเอามั้ยลองไมค์นะครับผมไมค์เชื่อว่าผู้ชายทุกคนครับจะมีกางเกงยีนตัวเก่งแล้วก็ใส่ประจำเนี่ยอยู่ด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นไมค์ครับก็จะมี2ตัวแหละก็คือสีเข้มกับสีอ่อนนะส่วนเพื่อนๆครับมีกางเกงยีนตัวเก่งเนี่ยครับกี่ตัวเนี่ยคอมเมนต์บอกให้ไมค์รู้หน่อยนะครับคือที่ไมค์ชอบใส่กางเกงยีนเนี่ยเพราะว่าแต่งตัวง่ายครับวันไหนแบบไม่อยากคิดอะไรมากครับเสื้อยืดกางเกงยีนผ้าใบคือจบออกจากบ้านได้แล้วแต่ถึงเราเนี่ยจะใส่บ่อยขนาดไหนนะครับเราก็ต้องดูแลกางเกงยีนเราด้วยนะห้ามไม่สีซีดย้วยผิดทรงหรือว่าเหม็นอับได้นะครับเพราะถ้าเกิดกางเกงยีนเราเหม็นอับนะครับจะทำให้คนรอบข้างเราเนี่ยได้กลิ่นใช่ไหมครับสูญเสียความมั่นใจแล้วก็เสียบุคลิกภาพได้นะครับ กลิ่นยีนจากใครอ่ะมันไม่ดีนะเพราะงี้แหละครับมาถึงได้รวบรวม4วิธีครับผมที่มาดูแลกางเกงยีนครับที่กลิ่นไม่อับสีไม่ซีดแล้วก็ไม่ให้กางเกงยีนเนี่ยย้วยกันนะครับทำได้ง่ายมากๆเลยครับแต่ก่อนจะไปดูกันนะครับใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์การดูแลตัวเองครั้งต่อไปครับผมเสื้อผ้าหน้าผมนะครับในช่องไม้นะอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็จากนี้นะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ไมค์นะครับถ้ากดติดตามแล้วนะครับเรามาดูกัน4ข้อที่ทำให้ยีนอยู่กับเราไปนานๆเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับไปเริ่มเลย 1. ไม่จำเป็นต้องซักกางเกงบ่อยครับไมค์เชื่อว่าข้อนี้เนี่ยหลายคนก็คงแบบเฮ้ยรู้อยู่แล้วไม่ต้องซักบ่อยหรอกจริงครับเพราะว่ากางเกงยีนนะครับเป็นผ้าที่ไม่ต้องซักบ่อยเหมือนสแลกกางเกงวอร์มผ้ายืดต่างๆนะครับไม่ซักบ่อยขนาดนี้จะทำให้เกิดกลิ่นอับไหมครับคำตอบคือเกิดแน่นอนครับคือให้เราเนี่ยครับเอากางเกงยีนนะครับไปตากแดดในที่ร่มนะครับผมอย่าโดนแดดโดยตรงนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยสีกางเกงยีนเนี่ยอาจจะซีดได้นะอีกอย่างหนึ่งครับคือให้เรานะครับเอากางเกงยีนข้างในเนี่ยออกมาแบบนี้นี่ เราค่อยตากนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะเกิดการสีซีดได้นะ 2. ซักกางเกงยีนให้ถูกวิธีครับซึ่งการซักกางเกงยีนที่ถูกต้องครับผมคือซักด้วยมือห้ามซักด้วยเครื่องเด็ดขาดเพราะไม่งั้นเนี่ยกางเกงยีนอาจจะยืดแล้วก็พังได้นะวิธีการซักครับให้เราเนี่ยเอากางเกงยีนครับไปแช่น้ำเย็นบวกกับน้ำส้มสายชูครับผมแช่ไว้เนี่ยประมาณ1ชั่วโมงนะแล้วเมื่อครบ1ชั่วโมงใช่ไหมครับให้เราเนี่ยเอากางเกงยีนครับออกมาบิดน้ำออกวิธีการบิดครับให้เราบิดแบบนี้นะจับอย่างนี้ใช่ปะแล้วก็ค่อยบีบออกอย่างนี้นะครับผมห้ามบิดอย่างนี้เด็ดขาดเพราะไม่งั้นเนี่ยกางเกงยีนเนี่ยเราพังได้เลยนะก็ค่อยๆแบบย้ำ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 ออกนะครับผมแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นอีกรอบนึงครับแล้วก็เอาน้ำออกนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะมีกลิ่นน้ำส้มสายชูเนี่ยติดมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครมีรอยคราบนะครับที่มันเอาไม่ออกตามจุดๆเนี่ยมองหาผงซักฟอกครับผมมาถูบริเวณที่เป็นรอยนะครับแล้วก็ขยี้ขยี้เบาๆห้ามใช้ผงฟอกขาวเด็ดขาดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยสีกางเกงยีนเนี่ยอาจจะกลายเป็นด่างแล้วก็ซีดเฉพาะจุดได้นะครับตึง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 แค่นี้ครับก็คือออกได้แล้วข้อ 3 ห้ามรีดกางเกงยีนด้วยความร้อนสูงเด็ดขาดครับข้อนี้ครับจากคล้ายๆข้อแรกครับผมคือห้ามโดนความร้อนจากแสงแดดแต่ว่าอันนี้คือห้ามโดนความร้อนจากเตารีดนะเพราะความร้อนครับคือตัวแปรสำคัญเลยครับที่ทำให้กางเกงยีนเราเนี่ยเสียพังสีซีดแล้วก็คุณภาพเนี่ยลดลงได้นะครับเอาแล้วถามว่ากางเกงยีนหลังจากแบบซักเสร็จปุ๊บมันยับจะทำยังไงก็สามารถรีดได้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบใช้เตารีดใช่ไหมครับให้ลดเตารีดเนี่ยลดลงมา ต่ำกว่าปกติ แล้วก็รีดรีดรีดนะครับผมอย่าค้างบริเวณนั้นนานมากเพราะไม่งั้นเนี่ยสีอาจจะซีดได้ ส่วนใครครับใช้เตารีดไอน้ำก็สามารถรีดได้เลยครับ และอีกอย่างหนึ่งคือห้ามเอากางเกงยีนเข้าเครื่องอบผ้าเด็ดขาดเพราะว่าเครื่องอบผ้าคือความร้อนสูงมากๆ เข้าปุ๊บออกมาเนี่ยอาจจะไม่เหลือกางเกงยีนที่เราใส่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรเอากางเกงยีนไปโดนความร้อนอะไรเด็ดขาดทั้งเตารีดแสงแดดหรือว่าเครื่องอบผ้านะครับ ข้อ 4 ห้ามซักกางเกงยีนรวมกันเด็ดขาดกางเกงยีนนะครับแนะนำให้ซักทีละตัว 1 ตัวต่อ 1 กระมังนะครับผมเพราะกางเกงยีนครับไม่ใช่สีจริงๆของมันนะครับผมเป็นการเคลือบสีหรือว่าใส่สีเข้าไปนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเรามีการซักกางเกงยีนรวมกัน 2 อันเนี่ยเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะแบบสีตกใช่ไหมครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเอาสีเข้มกับสีอ่อนซักรวมกันปุ๊บกางเกงยีนสีอ่อนเนี่ยอาจจะกลายเป็นด่างๆจุดๆได้จากสีเข้มที่มันตกเพราะงั้นครับถ้าเกิดเราไม่อยากให้กางเกงพังนะครับผมซักกางเกงยีนได้แต่ให้ซักกางเกงยีน 1 ตัวต่อ 1 ตะกร้าเท่านั้นนะครับเห็นกันไหมครับว่าการดูแลกางเกงยีนของเราเนี่ยครับไม่ใช่เรื่องยากเลยครับแค่ทำตาม4ข้อนี้ใครๆก็สามารถทำได้นะครับผมกางเกงยีนเราก็จะแบบมีคุณภาพสีไม่ซีดและอยู่กับเราไปนานๆนะครับแต่ว่าใครนะครับที่อยากจะรู้เรื่องอื่นๆนะครับผมนอกจากเรื่องกางเกงยีนนะครับใน9หมวดกินดื่มดูเล่นเที่ยวทาร้างสมนอนเนี่ยก็คอมเมนต์ถามมาได้เลย ถ้าเรื่องไหนไหมเนี่ยสามารถหาคำตอบมาได้นะครับหรือว่าไหมเนี่ยมีการไปทดลองมาก่อนใช่ไหมครับแล้วเห็นผลเนี่ยจะมาบอกต่อกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกันนะ แล้วก็สั่งเนี่ยนะครับผมแล้วเราจะมาดูดีไปพร้อมๆกันนะครับไว้มาเจอกันใหม่ในเอามั้ยลองไมค์ บ๊ายบาย